สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก้มค่ะ
กัฟครับ วันนี้มาพบกับแก้มกัฟพากินพาเที่ยวเมนูวันนี้คือ
ข้าวไข่พะโล้นะทุกคน เนี่ย
ฝีมือคุณแม่เรานะทุกคน
ใช
ฝากจะไปกิน่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพร้อมแล้วเริ่มกินได้เลยนะครับ
ไปเริ่มได้เลยนะทุกคน
อันแรกเราลองไข่ลูกก่อนนะทุกคน
นี่นะทุกคน หมูชิ้นน่ากินมากพอดีคำ
นี่ไข่ต้มนะทุกคน มันแกลงใหญ่ไปหน่อยนึงอะ
อร่อย
ไข่ให้น้อง เดี๋ยวเราให้พี่เราหั่นไข่ให้ก่อนนะทุกคนเราหั่นไข่ไหม น่ากินมาก
หั่นเองได้ไหมที่เหลือ
ได้ แบบนี้ได้แล้ว อันดับแรกก่อนจะกิน เอาน้ำมา
ราดก่อนนะทุกคนให้ฉ่ำๆ
ราดข้าวตกอะไร แบบนี้เลยนะทุกคน2 ช้อนนะไม่งั้นมันจะไม่เข้า แล้วเราก็ตักไข่ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ตักข้าวด้านบนลงมา กลมกลม
ว้าว ไข่แดง
นี่นะทุกคน ไข่
น่าจะ
ฟินเกิน
อร่อยแบบ
ตามด้วยอันนี้
ทุกคนอร่อยแบบฟินๆเลยอ่ะ
ทุกคนขอคนให้มันเข้ากันก่อนก็แล้วกันนะ ไม่งั้นน้ำมันจะไม่ทั่วถึงนะทุกคน
คนแล้วก็ขออนุญาตตักน้ำราดให้น้องก่อนนะ
อู้ว้าว ฉ่ำว้าวเลย แล้วก็ใส่ข้าวลงไป หมูกินใหญ่ๆนะครับ นุ่มมาก
ร้อน ร้อนมากเลยทุกคน
นี่ทุกคน เราต้องเอาไข่นะ เอาน้ำใส่หั่นไข่ให้แบบกึ่งนึงไม่ต้องใส่ไข่ขาวนะเอาไข่ขาวออก
เพื่อ
แล้วก็ใส่น้ำให้ไข่ขาวไข่แดงเหลือนิดเดียว แล้วทีนี้เราก็ตักกินกับข้าวโคตรแซ่บ
อร่อยแบบฟินมากเลยทุกคน
ไข่นุ่มมากเลยทุกคน หนูแบบ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอะ
ก็บอกให้น้องเราเลยทุกคน
อยากได้แบบนี้ ไม่เอาหนัก
ทุกคนน้องก้าวก็กินข้าวมาครึ่งละ ครึ่งจะหมดละ
หนูครับยัง
ขอน้ำหน่อยครับ มาทุกคนมากับแก้วน้ำคู่ใจ
คู่เดิม เราไปของแซ่บเลย
อ้ายแอบเย็นนะทุกคน
ไม่ใช่แอบเย็นดอกเย็นมากเลยนะ ทุกคนน้ำใกล้หมดแล้วอ่ะ
เราจะกินไข่อโลน้ำแห้งทุกคนตอนนี้น้ำไม่มีเลย
ออกไก่ ได้แล้วได้แล้ว นุ่มมากกินกับข้าวฟินๆนะทุกคน อยากกิน
อร่อยมากเหมือนของคู่ครัวเลยทุกคน
น้ำ เราจะมากินน้ำเปล่า
เรื่องแบบนี้ควรให้ใครรู้ไหมทุกคน
ให้น้อง
ถูกต้อง เผื่อข้าวให้หมดเลย ทุกคนเดี๋ยวน้องแก้มก็ขออนุญาตไปเอาน้ำมาเติมก่อนนะ มาทุกคนแล้วก็ไปเอาน้ำมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาเทให้ น้ำฉ่ำๆเลยนะทุกคนเฮ้ยเป็นไง เป็นไงทุกคน
เดี๋ยวจะโคตรทุเรศ
ก็จะกินไข่แล้ว
แต่ข้าว แล้วข้าวไม่เอาข้าวก็แล้วแต่
แล้วก็ขออนุญาตไปเอาไข่มาเพิ่มก่อนนะทุกคน รู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่พอเดี๋ยวมาแล้วทุกคน มาทุกคนก็ไปเอาไข่มาเพิ่มแล้วนี่ เนื้อเด้งๆเลย มาเริ่มกินได้ ทุกคนไหมตอนนี้รู้ไหมว่าพวกเราต้องพูดอะไร เหมือนข้าวน้องแก้มจะไม่พอ
เอาอีกก็ได้นะ
มากินไข่กัน ของโปรด 10 ลำดับเลยที่ชอบอะ
ไข่พะโล้นี่เราให้อันดับที่3เลยนะทุกคน
น้องอันดับที่10
อันดับที่1คือ กุ้งล็อบสเตอร์ ปูอลาสก้านะทุกคนเนื้อมันแบบ อร่อยมากฟินนะทุกคน
ร้อนเนาะทุกคน นี่ทุกคน
เอาอีก ได้ น้องจะบอกว่าน้องครับ
ก็บอกได้แล้วขอข้าวเพิ่ม
ดังเลย
แม่ขอข้าวเพิ่มหน่อย ทุกคนเราก็มาเติมข้าวกันแล้วทุกคนอันเนี้ย
เอาของน้องด้วยไหม
ไม่เอาแล้วเราก็ต้องกินให้หมดถ้วยนี้
น้องกัฟอิ่มแล้วอ่ะทุกคน เหลือเต็มนี่เลยอ่ะ
อันนี้เราก็อิ่มแล้วน้องกัฟขอนั่งดูเรากินก่อนนะทุกคน
ทุกคนเราขอนั่งดูพี่เรากินนะเราอิ่มแล้วนะ
นี่นะทุกคนแล้วก็ ใส่ไปเลย พอใส่เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มกินกันใหม่ได้ อร่อยมาก แล้วก็ข้าวฝีมือแม่เราเอง คลิปนี้อุปสรรคอาจจะเยอะหน่อยนะทุกคน
กินน้ำก่อนนะทุกคน
น้องเราอิ่มแล้วมันเลยถ่วงเวลา นั่งอยู่อิ่มแล้ว
เย็นมาก
เสียงดังฟังชัดใช่ไหมทุกคน
ใช่
นี่นะหมูนี้ก็ให้ใคร
ให้พี่
ให้น้องค่ะทุกคนกินได้
เราอิ่มแล้ว
ลงค่ะ กินต่อ หรือว่าฉันป้อนค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะมันน้อย
หมูเนี่ยใคร
พี่
ให้น้องค่ะ
พอแล้ว
หมูเนี่ยใคร ให้เราค่ะ
ใช่ ทุกคนแขนเราหายตัว
เสียงหมาเราเองทุกคนก็ขออภัยด้วยค่ะ
บ้านเราเลี้ยงหมาใช่ไหม เรากลัวมันร้องตอนเราถ่ายนะทุกคน
มันก็ต้องร้องอยู่แล้วทุกคนหอมมันกลิ่นหอมอะเราขออภัยด้วยนะ
ขออภัยด้วยนะทุกคน แม่ทำกลิ่นหอมเกินไปนะทุกคน เราต้องบอกแม่ว่าให้ลดความหอมลง
ถูกต้องบวก1 คะแนน
เพราะเดี๋ยวมันจะปีนขึ้นมาทั้งสองตัวนะ
เอาไปเลย1คะแนน
ทุกคนตอนนี้แขนเราอยู่ด้านล่างนะแขนเราไม่ได้หายนะ ไม่เชื่อดูสิแขนเราไม่ได้หาย แขนเราอยู่ด้านล่างนะ
สาระ ไร้สาระ
เนี่ยอยู่นี่นะ โอ้ my god ไข่บอ ไข่ตรงนี้น้อง อย่าขโมยไข่น้องไป
เนี่ยคน
ไม่มีอะไรครับ
นี่เราเก็บไว้ให้มันเย็นก่อนนะทุกคนมันไม่เย็นสักทีทำไมมันไม่ค่อยสวย ไข่อันนี้มันอร่อยถูกชะตาเรา อะไร
เฮ้ยอันนี้แสงอะไรนะ เนี่ยแสงรอ นั่งท่าพูดด้วยนะคน นั่งท่านี้นะ ที่แป้งนะทุกคนตรงหน้าตรงนี้แป้ง
แป้งที่มันใส่ข้าวใส่อาหารใช่ไหม
ไม่ใช่ แป้งที่เอาไว้ทาตัวทาหน้า
อย่าเอออย่า คือให้มันอยู่หนึ่งสองสามเลย ดูหมูแล้วทุกคน
วันนี้เราจะมาซิกมา
มาซิกแตกเลยวะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็นี่มัน ไข่เมื่อกี้มันดิบอะทุกคน เราเลยไม่กิน
คนดูผมออสเตรเลียตั้งเต็มเลยน่ะ เห็นไหม ผมเราเองนะ ที่จริงคือผมเราเท่มาก ปลัดเปรตก็เลยไปทางนี้นะ ไม่ใช่ทุกคนดูดีเนี่ย
ทุกคน สำหรับ EP นี้น้องแก้มน้องกัฟก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
ฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย